ไม่ได้เป็นอีกแล้ว อย่างที่เห็นนะฮะวันนี้ผมมากับครอบครัวนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาทดลองขอความเห็นใจจาก Imposter นะครับ ด้วยการ <laughs> Imposter ได้โปรดอย่าฆ่าผมเลย ผมมีครอบครัว <laughs> มาขอความเห็นใจจาก Imposter แต่เพื่อนเตะทิ้ง โถชีวิต ไม่เป็นไรลูกเราไปอยู่ที่อื่นก็ได้ ผมมีลูกมีหลานที่ต้องดูแล ในเมื่อการกดปุ่มมันเป็นการรบกวนเพื่อน เดี๋ยวรอจังหวะแล้วกัน รอเขาโหวตกันก่อน ตอนนี้ก็ทำหน้าที่ไปรูดบัตรหน่อย ออกเกมอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวดิ รูดไปช้าๆ ถอยกลับมาปุ๊บ ปุ๊บ เบาๆช้าๆ <laughs> กว่าจะได้ ไม่ต้องห่วงลูกหลาน เดี๋ยวจะดูแลเอง โอ้ทำไม task เยอะอย่างนี้เนี่ย ใครมันปรับอะไรเนี่ยทำไม task เพียบเลย มันจะไปชนะไหมอย่างนี้ ดูฮะ เพียบเลย <laughs> อันนี้ด้วย จริงๆตรงนี้ไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวขึ้นมาจากท่อ ออกซิเจน 56133 มาแล้ว ชัวร์ ชัวร์ อ๋อ ไม่ ข้างล่างอีกอันหนึ่งเพื่อนเร็ว รีบไป ได้แล้ว เรียบร้อย ทุกคนยังอยู่ครบ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังปกติอยู่ โอ้โห task เยอะมาก สีม่วงไปก่อน ก่อนอื่น Imposter ได้โปรดอย่าฆ่าผมเลย ผมมีครอบครัว สีดำบอกว่าไม่ใช่ผม สีเขียวบอกว่ามีครอบครัวเหมือนกัน <laughs> โดนคิวไปแล้ว2เขาบอกสงสัยผม คนไทยใช่ปะ น้ำตาล คนไทย ฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ฝรั่งไม่น่าจะเข้าใจ ผมอยู่ที่ห้องแอดมินนะครับ สีขาวนี่ก็สงสัยผมจังเลย คนมีครอบครัว มีใครเห็นผมที่ห้องแอดมินไหม กำลังทำ task อยู่ สีดำเห็นเหรอ แล้วตอนแรกสงสัยเราทำไมอ่ะ ไม่ใช่ผม เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ผม เชื่อผมสิ แค่จะมาขอลอง imposter skip ข้ามก่อน ข้ามก่อน มันสายไปแล้ว เจ้าน้ำตาล โอ้โห ทำไมเป็นคนอย่างนี้กันเนี่ย แล้วสีดำรู้ได้ยังไงว่าไม่ใช่สีน้ำตาล สีดำเหมือนจะช่วยผมอยู่นะฮะ เห็นไหม สีดำบอกว่าเจอผมที่ห้องแอดมิน สีขาวน่าสงสัยนะฮะ ผมโหวตสีขาวแล้วกัน เอ้า <laughs> 4 โหวตเลยเหรอ อุตส่าห์มาขอร้อง เดี๋ยวขอดูหน่อยผมว่าสีขาวแน่นอน โบ้ยมาขนาดนี้สีเหลืองสวัสดีนะครับคนไทย ผมไปก่อนแล้ว สีขาวไปไหนละ มีคนตัดมีคนตัดตัดอะไร สีขาวอยู่ตรงนี้ ยืนเหมือนสแกนได้ ลงท่อใช่ไหมลงท่อใช่ไหมแกใช่ไหม อุตส่าห์ขอความเห็นใจทำไมเป็นคนอย่างนี้ ลงท่อสิลงท่อไปเลย ลงท่อให้เห็นเลย <laughs> สีแดงกด ขอโทษนะสีน้ำตาลโอ้โหสีดำสีดำเขาไม่ได้โหวตผมใช่ไหมเมื่อกี้ สีเขียวนายต้องออกไป อ้าวเหมือนจะโดนจับได้ครับ สีแดงเป็นคน report เป็นคนกดปุ่ม สีขาวก็มีพิรุษนะแต่ยังไม่เห็นยังจับไม่ได้คาหนังคาเขา สีแดงบอกว่า แกเป็นคนชี้ไปที่สีน้ำตาลแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นเอ๊ะแต่สีเขียวไม่ได้พูดถึงเราไม่ใช่เหรอสีขาวนู่น ชงมาซะขนาดนั้นนายสีแดง สีขาวไม่ใช่สีเขียวแกจำผิดสี สีดำเป็นคนบอกนะครับไม่ใช่สีเขียว นี่ไง สีขาวบอกว่าสีดำเนี่ยพยายามจะช่วยชีวิตผมไว้นะฮะเพราะว่าผมขอร้องไง <laughs> แต่ก็ไม่แน่นะสีดำอาจจะเป็นสีขาวบอกว่ากำลังทำ task อยู่โหวตมาเลยแล้วนายจะได้เห็นกัน น่าจะสีดำนะเพราะว่าผมขอร้องเขาแล้วเขาเห็นใจ โหวตอะไรกัน Voting time นานมากเลยห้องนี้แต่ก็ดีนะจะได้คุยกัน บางห้องนี้ก็แบบ10วินาทีมันยังไม่ทันได้พิมพ์เลย สีเขียวยังไม่ได้โหวต อีกต้องนาทีหนึ่ง แล้วไม่พิมพ์อะไรด้วยนะ แค่อยากรู้ว่าคือใคร ใครกันแน่ที่เป็น อาจจะเป็นสีดำก็ได้นะดูแบบใจดีเกินไป จากคำอ้อนวอนของผม ไม่สีแดงก็สีดำนะฮะสีขาวบอก สีเหลืองออกครับโหวตสีขาวกัน สีขาวกับสีเขียวเอาโหวตแล้วนี่สีเขียว เพิ่งมาโหวตตอนท้าย อ่ะยังอยู่กันครบ ยังอยู่กันครบ เห็นไหมดูครอบครัวผมต้องมานั่งรอผม ดูสิ น่าจะสีดำละมั้ง ดูใจดีเกินสีขาวอยู่งี้นะฮะอีกแล้วที่เดิมทำทักอ๋อทักขึ้นจริงด้วยสีขาวไม่ได้เป็น สีขาวเป็นคนดี แต่ใจร้ายไปนิดนึงสีดำอยู่นี่สีดำวิ่งมา สีดำแน่เลย <laughs> อยู่นิ่งๆอย่างนี้กดอันนี้อยู่หรือเปล่านี่ไงเขากดเขาตัดไฟ เขาวิ่งออกมาเขาวิ่งตามสีน้ำเงินไป ชัวร์เลยชัวร์เลย <laughs> วิ่งกลับไปครับ <laughs> เฮ้ยวิ่งเข้าวิ่งออกลาก่อนสีขาวลาก่อน เอ้าไม่คิวเขาไม่คิวเฮ้ย อย่าบอกนะไม่ใช่ทั้งคู่สีแดงวิ่งมาสีเขียวยังอยู่ฮะสีน้ำเงินก็อยู่กันเป็นกลุ่มตรงนี้จังหวะดีมาก อ้าวไม่มีใครคิว สีขาวอยู่ข้างล่าง ยังฮะยังฮะยังอยู่กันครบ ผมตามสีดำดีกว่าตอนนี้เริ่มสงสัยสีดำแล้วไปไหนละ What ทำไมวิ่งเร็วจัง อยู่ไหนเนี่ย <laughs> ลงท่อไปแล้วแน่เลย <laughs> คำขอร้องเป็นผล แต่ว่าเพื่อนเตะออกซะก่อน อยู่ไหนเนี่ย หายไปแล้วจริงๆ นี่ไง นี่ไง เอาเขียวอ่อนไป <laughs> เขียวอ่อนผู้โหวตนาน เหลืออีก4คนนะครับกำลังดุเดือดนะฮะ คนไม่เยอะแต่ดุเดือดมาก Dark Blue kill me เอ้าสีน้ำเงินเหรอ สีน้ำเงินครับ ไม่ใช่สีดำไม่ใช่สีขาว ไม่ใช่สีแดง คือโดนปั่นหัวกันเองแล้ว สีน้ำเงินนี่อยู่นิ่งมาก เงียบมาก สีขาวถามว่าที่ไหน สีแดงเป็นคน report นะครับ สีแดงบอกว่าสีขาว <laughs> ใน cafeteria ทำไมฉันไม่เห็น ฉันรู้ว่าไม่ใช่สีขาวเพราะว่าสีน้ำเงินเป็นคนฆ่าฉัน ก็รู้แล้วเพื่อน เรารู้แล้ว รู้แล้วว่าเป็นสีน้ำเงิน <laughs> ดูเหมือนสีเขียวอ่อนนี่จะโกรธมาก ตอนนี้ทะเลาะกันเองครับ สีน้ำเงินเงียบไม่พูดอะไรเลย เข้าทางมากๆ สีขาวบอกว่าโกหกนะครับ ที่ cafeteria เนี่ยไม่เห็นร่างอะไรทั้งนั้น สีน้ำเงินนี่แบบสบายเลยนะ โดนปั่นหัวกันเองอย่างนี้ สีขาวจะโหวตแดงนะครับ สีแดงโหวตสีขาว สีเขียวนี่พิมพ์คือเขาไม่รู้หรอกว่าคนอื่นไม่เห็น เขานึกว่าแบบพิมพ์แล้วคนอื่นเห็นใช่ไหม ไม่มีใครออก ไม่มีใครออกยังอยู่กัน 3-4 คนครับ เอาแล้วตอนนี้จังหวะนี้ รู้หรือยัง รู้หรือยัง task นี่ไม่ต้องทำแล้ว สีดำรอกดปุ่มครับ สีดำผู้ช่วยชีวิตผม เพื่อนเราเอาใจช่วยนายนะ นายต้องรอดให้ได้ ส่วนแกสีขาว ถึงแม้ว่าแกจะเป็นคู่อริกับเรา แต่เราก็เอาใจช่วย 3 คนมายืนด้วยกัน <laughs> เริ่มจะรู้ตัวว่าโดนปั่นหัวกันเอง มาแล้วครับ มาแล้วครับ จะคิวไหม อีก2คิวนะฮะ อีก2คิว คิวเดียวไม่ได้ ไปปิดออกซิเจนวิ่งมา คือออกซิเจนเนี่ยมันมี2ด้านนะครับ ยังไงก็ต้องแยกกันมา เหมาะแก่การแบบแยกออกจากกลุ่ม แต่ไม่มีใครมาตรงนี้ สีแดงกำลังมาเวลาจะทันไหม สีดำยืนนิ่งไปแล้ว3วิไม่ทันครับออกซิเจน โธ่ไม่ โอ้โห โอ้โดน ปั่นหัวกันเองนะฮะ เรียบร้อยเลย